สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยนะครับผมยังคงอยู่กับคุณสาธิตบวรสันติสุทธิ์นะครับนักวางแผนการเงิน CFP นะครับซึ่งเราพูดคุยกันถึงเรื่องกลโกงนะครับถ้าเราไม่รู้นี่หมดตัวแน่นะครับคุณสาธิตบอกนะครับซึ่งฟังดูเนี่ย น่ากลัวจริงๆแล้วนับวันนับวันก็มากขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้พัฒนาการรูปแบบเยอะแยะมากมายนะครับมีครั้งคอเซ็นตงเซ็นแต่เจอกันทุกวันนะฮะเจอกันไม่ว่าจะเป็นคุณระดับใหญ่ตั้งแต่ระดับเล็กจนถึงระดับ มีอำนาจหน้าที่การงานยังไงโดนกันหมดทั่วทั่วนะครับก็อย่างน้อยก็ป้องกันตัวเองด้วยการมาเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจเล่ห์เหลี่ยมในมุมต่างๆนะครับสวัสดีครับคุณสาธิตครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมชวนคุยหมดอีกนะครับกำลัง
อาครับ
กำลังเพลิดเพลินนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็พอจะ เราๆละ
อือฮึ
เริ่มละเริ่มเริ่มก้าวที่หนึ่งในสิบห้ากลโกงเนี่ยหมดตัวแน่ที่คุณสาธิตเขียนมาหลายปีแล้วซึ่งนับวันนี้มันอาจจะเป็นไม่รู้มากกว่าห้าสิบกลโกงแล้ว
โอ้โฮ น่าจะมากกว่า
นะครับ
ครับ
ผมไม่ไม่อะไรมากแล้วคุณสาธิตลองเล่าให้ฟังนะครับอาจจะเล่าเรื่องเรียงลำดับเลยก็ได้ตามที่คุณสาธิต
อาครับ คือถ้าเอาเรียงลำดับเลยนะครับ เอาเรื่องที่น่ากลัวที่สุดก่อนแล้วกันนะครับ
อ่าอ่า
ก็คือในเรื่องของกลโกงทางด้านชวนลงทุน
ครับ
อันนี้เล่าเป็นเคสให้ฟังเลยแล้วกัน
ครับ
ก็คือมีเพื่อนผมอยู่คนหนึ่ง เพื่อนผมคนนี้เนี่ยเขาเคยโดน หลอกหมดไป สองล้าน บาท
โอ้
นะครับ เมื่อหลายปีก่อน คือโดนหลอก หลอกหมดไป สองล้าน บาท เมื่อหลายปีก่อนเนี่ย โดยหลอกให้ไปลงทุนในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน
ครับ
ทีนี้มาเมื่อปีที่แล้ว สอง ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ เพื่อนผมคนนี้เขาเล่น TikTok อยู่ นี้เล่น TikTok อยู่ปุ๊บมันก็มี pop up ขึ้นมา
ครับ
ใน pop up บอกเลย ลงทุน หนึ่งพัน ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ห้า นาที
อืม หนึ่งพันสามสิบเปอร์เซ็นต์ในห้า
อา ก็ได้ สามร้อย บาทใน ห้า นาที
โอ้โหว้าว
ทีนี้เพื่อนผมคนนี้เนี่ยเขาก็ เฮ้ย โกงแหงเลย เพราะประสบการณ์เขาเคยเจอมาแล้ว อะไรก็ตามที่มันเว่อร์ๆขนาดนี้โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มันเขาคิดอย่างนี้เสร็จปุ๊บปุ๊บนะครับ เขาก็เลยบอกว่า เอ๊ะ ไอ้นี่โกงชัวร์ เพราะเขาเคยเจอหมดไป สอง ล้าน แต่เสร็จแล้วเขา
อ๋อนี่หมดนี่หมดแล้วนะ
หมดไปแล้ว สอง ล้านน่ะ
อ๋อครับครับ
นะครับคือหมดไป สอง ล้านนี่เขาหมดไปหลายปีแล้ว
อ่าฮะ
โดนหลอกไป สอง ล้านหมดไปหลายปี ทีนี้มันมาเจอตรงนี้พันหนึ่งเนี่ย เขาก็รู้ว่ามันโกง แต่เขาก็ฉุกคิดมาว่า เฮ้ย แต่พันหนึ่งมันไม่เยอะ
อ่า
เกิดสมมุติมันไม่โกงมันเสียโอกาส
ว้าว
อ่า เขาก็เลยเอาละว่าวัดดวง ถ้ามันโกงก็หมดไปแค่พัน เขาก็เลยใส่
สองล้านหมดมาแล้วนี่ <laughs>
อ่าสองล้านหมดไปแล้วใช่ไหมครับเขาก็เลยใส่ไป หนึ่งพัน บาทตามที่ตามที่ตามที่ในนั่นบอกเลยนะ นี้ใส่ไปปึ้ง ห้านาทีได้กลับมาสามร้อย
อา
ได้มาจริงๆ ทีนี้ได้มาจริงๆปุ๊บเพื่อนผมคนนี้เขาก็เริ่มแบบเฮ้ยเริ่มโลภแล้ว เริ่มโลภแล้วนะครับเขาก็เลยเริ่มคิดแล้วว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นน่าสนใจละไม่น่าจะโกง คือไอ้ที่สองล้านบาทมันคงไม่เกิดกับครั้งนี้ละ
อืม
เขาก็เลยติดต่อ ติดต่อเข้าไปนะครับว่าถามว่าแพ็กเกจการลงทุนมีอะไรบ้าง แพ็กเกจการลงทุนเนี่ยมันมันให้เราเลือกสิบแพ็กเกจ ตั้งแต่ หนึ่งแสน จนถึงหนึ่งล้านบาท
อืม
ให้เลือกได้เลยจะเอาแพ็กเกจไหน ทีนี้เพื่อนผมเขาก็นั่งคิดในใจถ้าเอา หนึ่งแสน มันก็ได้น้อยไป ถ้าเอาหนึ่งล้านเลยเกิดโกงก็เสียตังค์เยอะเกินไปเขาก็เลยออกแถวแถวกลางๆอยู่ที่ประมาณ หกแสน บาท นี่ประมาณ หกแสน บาทใช่ไหมครับมันก็แบบโอ้โหมันก็มาเงื่อนไขอะไรเต็มไปหมดเลย มันก็บอกว่าคุณจะต้องลงทุนทั้งหมดทำภารกิจเขาเรียกทำภารกิจ ทำภารกิจทั้งหมดสาม สาม สามขั้น ขั้นแรกเลยคือจ่ายเงินเข้าไป หนึ่งแสน ขั้นที่สองจ่ายเงินไปอีก สามแสน ขั้นที่สามจ่ายเงินไปอีก สองแสน รวมทั้งหมด หกแสน ทีนี้เพื่อนผมอ้าวโอเคงั้นจ่ายเข้าไปก่อน หนึ่งแสน นี้จ่ายเข้าไป หนึ่งแสน ปึ้งปุ๊บใช่ไหมครับทางทางผู้มิจฉาชีพก็บอกเลยโอ้คุณเป็นลูกค้ารายใหญ่ ขอเชิญเข้าในไลน์กลุ่ม อ่าในไลน์กลุ่มของ วี ไอ พี เลย ทีนี้ในไลน์กลุ่มของ วี ไอ พี ก็คือคนที่จ่ายเข้าไป หนึ่งแสน กันหมดแล้วนี่แหละ ในไลน์กลุ่มนั้นนะครับรวมเพิ่มถุมด้วยก็มีทั้งหมดประมาณหกคนอยู่ในไลน์กลุ่ม นี้เพื่อนผมจ่ายเข้าไปปุ๊บทุกคนที่อยู่ในไลน์กลุ่มก็จ่ายเข้าไปหมดแล้ว คนละแสนหมด ทีนี้เพื่อนผมก็นั่งรอเอ๊ะ มีจ่ายไปพันหนึ่งได้สามร้อย ตอนนี้จ่ายไปหนึ่งแสนทำไมมันไม่ได้เงินเลยวะ ก็ถามในไลน์กลุ่มในไลน์กลุ่มบอกเออก็ไม่ได้เหมือนตังค์คือไม่ได้เงินเหมือนกันทุกคนก็กังวลกันหมด นี่กังวลกันหมดปุ๊บนะครับก็มีอยู่คนหนึ่งเขาบอกมาบอกว่า พี่ฉัตรแต่เขาเชื่อนะเพราะพี่สาวเขาลงทุนแล้วเขาได้ เอาล่ะครับเขาลงทุนเพิ่ม เขาก็ลงทุนเพิ่มไปอีก สามแสน คนอื่นนะลงทุนเพิ่มไปอีก สามแสน ทีนี้เวลาลงทุนเพิ่มไปอีก สามแสน เนี่ย ในในกฎของไลน์กลุ่ม
อันอันนี้คือขั้นที่สองละ
ขั้นที่สองแล้ว
ต้องมาขั้นที่สอง
อ่าต้องมาขั้นที่สอง
อืม
ทีนี้กฎของไลน์กลุ่มนี้ก็คือว่าใครก็ตามที่โอนเงินเข้ามาเนี่ยให้โชว์สลิปเข้ามาในไลน์กลุ่มด้วย ว่าคุณมีการโอนเงินจริงไอ้คนนี้ที่โอนเข้าไป สามแสน ก็โชว์สลิปว่ามันมีการโอนเงินจริงเข้าไป สามแสน ไอ้เพื่อนผมคนนี้ก็เห็นคนคนอื่นก็โอนโอนกันใหญ่เลย เพื่อนผมก็ เริ่มมีความมั่นใจก็โอนเข้าไปอีก สามแสน ทั้งหมดก็เป็น สี่แสน นี่โอนไปเสร็จเป็น สี่แสน ปุ๊บเพื่อนผมก็เริ่มกังวลแล้ว ยิ่งกังวลหนักแล้วครั้งนี้ เฮ้ยถ้ามันโกงนี่หมดไป สี่แสน เลยนะ อ่าก็เลยคุยกับทางแอดมินของกลุ่ม ว่าน้องพี่ขอเอาตังค์คืนได้ไหม
อืม
แอดมินกลุ่มก็บอกว่าไม่ได้พี่เอาเงินคืนไม่ได้
อืม อืม
เพราะยังทำภารกิจไม่ครบ
อืม
พี่ต้องโอนเงินเข้ามาอีก สองแสน
อืม
พี่ถึงจะโอนเงินออกไปถึงจะถอนเงินไปได้
อืม
ใช่ไหมเสร็จแล้วบอกอ่ะแล้วทำไมน้องทำไมที่ตกลงว่าจะได้ผลตอบแทน สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ทำไมพี่ยังไม่เห็นได้เงินเลย
อืม
ก็ไม่ได้เหมือนกันพี่ พี่จะต้องทำภารกิจครบเราจะโอนเงินต้นคืนให้พี่บวกกับผลตอบแทน สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
ไอ้เพื่อนผม
อันนี้กี่นาทีไม่ไม่นาน
ไม่น่านะเหตุการณ์ที่เกิดภายในวันเดียวเองนะ
อ๋อ
คือถ้าโอนจบภายในหนึ่งวันเนี่ยคุณได้เลยผลตอบแทน สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ทีนี้เพื่อนผมคนนี้เนี่ยครับเขาก็ โทรมาหาเรา คือเขารู้ว่าเราเราเราสนใจเรื่องนี้อยู่เขาโทรมาถามเราก็เล่าเรื่องนี้ให้เราฟัง เราฟังเสร็จปุ๊บเราก็บอกว่า เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โกง คือเพื่อนผมคนนี้มันก็ยังลังเลลังเลอยู่ใช่ไหมครับมันก็กลัวถ้ามันหยุดไม่ส่งต่อ มันไม่ใช่ความผิดของมิจฉาชีพนะเป็นความผิดมันเองที่มันทำภารกิจไม่ครบ
อืมอืม
คือยังยังมองโลกในแง่ดีอยู่แต่เราบอกว่า เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โกง เชื่อเลยนะ เก้าสิบห้า เก้าสิบเก้าจุดห้า โกงไอ้นี่ก็เริ่มลังเลก็ไปถามตำรวจที่เป็นเพื่อนตำรวจที่เป็นเพื่อนบอกเลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โกงแน่นอน ทีนี้เพื่อนผมคนนี้เลยไม่รู้ทำไงก็เลยติดต่อทางแอดมินกลุ่มบอกว่าอย่างนี้กันน้อง เดี๋ยวพี่จะโอนเงินให้นะ แต่ พี่ขอดูออฟฟิศน้องว่ามีจริงไหม ขอดูเลขทะเบียนการค้าน้องหน่อยนึง ว่าบริษัทนี้มีตัวตนจริงไหม ไอ้นี่ก็โชว์ภาพใบทะเบียนการค้าเลยนะโชว์มาเลยเสร็จแล้วก็แชร์ location ออฟฟิศให้เลย เพื่อนผมก็เข้าไปใน Google Map ก็ search ปึ้งโชว์โชว์ภาพออฟฟิศนี้มาเลย เพื่อนผมว่าอ้าวโอเคน้องเดี๋ยวพี่ไปหาน้องที่ออฟฟิศเลยนะไปจ่ายเงินที่นั่นเลยนะ เพื่อจะได้สบายใจ มิจฉาชีพบอก พี่มามาได้เลยนะแต่ไม่เจอหนูหรอก เพราะว่าโควิด work from home ไอ้นี่ก็เพื่อนเพื่อนผมก็เริ่มกังวลแล้วเว้ยบอกอย่างนี้กันน้องพี่ขอยืมตังค์น้องแล้วกัน ยืมตังค์น้องมาแล้วเดี๋ยวพี่ได้เงินคืนมาทั้งหมดบวกผลตอบแทนนะผลตอบแทนพี่ไม่เอาเลยนะพี่ให้ผลตอบแทนน้องไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพี่ขอแค่เงินต้นพี่คืนพอแล้ว มิจฉาชีพก็บอกไม่ได้พี่เป็นกฎของบริษัทห้ามให้ลูกค้ายืมตังค์ ทีนี้มิจฉาชีพเขาใช้วิธีหนึ่งเขาบอกเลยบอกว่า อย่างนี้แล้วกันพี่ พี่มีเวลาแค่ถึงหนึ่งทุ่มคืนนี้เท่านั้นนะ ถ้าพี่ไม่โอนมาอีก สองแสน ภายในหนึ่งทุ่มคืนนี้นะเงิน สี่แสน ที่พี่มีอยู่หมดเป็นศูนย์ทันที เพื่อนผมคนนี้ที่เขา
อันนี้คุยกันด้วยเทคหรือว่าคุยกันด้วย
ในไลน์
อ่าคุยกันด้วยตัวหนังสือ
นะ
แชท
แชทคุยกันที่ไอ้ตรงนี้นะครับเพื่อนเพื่อนผมก็เลยมาคุยกับผมบอกว่านี่อย่างมิจฉาชีพบอกต้องจบภายในหนึ่งทุ่มคืนนี้
อืมอืม
ผมก็บอก เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โกงนะยังเชื่อตรงนี้อยู่
<laughs>
สุดท้ายเพื่อนผมเลยตัดสินใจไม่โอน
อืม
ไม่โอน ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นนะครับมันตื่นมาตอนเช้าหกโมงเช้า มีข้อความในไลน์ส่งมาเลย
อืม
เนื่องจากท่านเป็นลูกค้า วี ไอ พี เราเลยขยาย deadline ให้ จากหนึ่งทุ่มเป็นเก้าโมงเช้าวันนี้ เพื่อนผมก็เลยรีบเอาไลน์ตรงนี้ส่งให้ผมดู บอกว่าเนี่ยมันขยายวิขยายเวลา deadline ให้ผมบอกเลยเมื่อวานแค่ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โกงตอนนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โกง โกงแน่นอน
คือมึงจะมาจะเอาไอ้ที่เหลือให้หมด
จะเอาที่เหลือให้หมด
อืม
แล้วสุดท้ายนะครับเพื่อนผมก็ไม่ได้จ่ายตังค์เพิ่ม
อืม
แล้วเคสนี้นะครับกลโกงอันนี้
เดี๋ยวไม่จ่ายตังค์เพิ่ม สี่แสนก็ศูนย์ไป
ศูนย์ไป
จากคราวที่แล้วโดนไปสองล้าน
ใช่
ขยันให้เขาเอา
ใช่ครับทีนี้จะเล่าให้ฟังว่ากลยุทธ์ในการโกงเขาคืออะไรบ้าง อันที่หนึ่งที่เป็นกลยุทธ์ในการโกงเลยนะครับก็คือว่ามันจะเสนอผลตอบแทนที่เหลือเชื่อ คือเวลาเราเจอผลตอบแทนที่เหลือเชื่อโดยที่การันตีว่าเงินต้นไม่หาย คือเวลาเสนออย่างนี้มาปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มโลภละ
โลภ
เริ่มโลภละ ทีนี้เริ่มโลภปุ๊บนะครับมันก็จะ หลอกเราด้วย เรื่องที่อยู่ในกระแส แล้วเรื่องที่อยู่ในกระแสอย่างเดียวไม่พอต้องเป็นเรื่องที่เข้าใจยากๆอย่างเช่นชวนลงทุนในคริปโตเคอเรนซีลงทุนด้วยระบบ เอ ไอ นะครับคือชาวบ้านทั่วๆไปอ่ะถ้าไม่ได้อยู่ในแวดวงการเงินอ่ะไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร นะครับเพราะฉะนั้นเวลามันมาอย่างนี้ปุ๊บคนก็จะเริ่มแบบ โดนหลอกง่ายเพราะแบบไม่รู้ว่าสิ่งที่มันพูดคือเรื่องจริงหรือเรื่องโกหก ทีนี้มาอันที่สามเลยก็คือให้ลงทุนน้อยๆก่อน คือคนเรานะครับจะมีความ
อ่อยก่อน
อ่ะอ่อยก่อนคือถ้าถ้าลงทุนด้วยเงินเยอะๆเนี่ยเราจะเริ่มเสียดายตังค์ แต่ถ้าลงทุนน้อยๆเนี่ยเราจะไม่เสียดายตังค์หรอก นะครับเราก็นั่งคิดในใจถ้ามันโกงก็หมดไปแค่พันเดียวเอง เสร็จแล้วกลยุทธ์ถัดไปเลยนี่คือจิตวิทยาทั้งหมดเลยนะอีกถัดไปเลยก็คือให้ผลตอบแทนจริง หนึ่งพัน ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้จริงเลยนะให้เลย คืออย่างนี้ครับคนสมมุติผมเรียนถามอย่างนี้ดีกว่า สองสาม เดือนก่อน มีข่าวอยู่ข่าวหนึ่งเลยก็คือมีผู้หญิงท่านหนึ่ง
ครับ
ที่เดินทางไปสนามบินแล้วสุดท้ายโดนสะพานเลื่อน
อา
ดูดขาไปเสียขาไปข้างหนึ่ง
อาๆ ๆ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสมมุตินะครับท่านไป
อืม
ไปสนามบิน เจอไอ้สะพานเลื่อนอันนี้จะเดินไหม
อืม กลัว ไม่เดิน
กลัวเลย
อืม ระวังแล้ว
เราจะระวังเลย
อืม
นี่คือจิตวิทยาของคนคือคนเราเนี่ยจะใช้เหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นเนี่ยมาตัดสินอนาคต
อืม
เพราะฉะนั้นทางมิจฉาชีพเขาก็รู้แหละว่า ให้ให้คุณได้ผลตอบแทนจริงเนี่ยตอนแรก คุณจะเอาผลตอบแทนจริงเนี่ยมาตัดสินในอนาคตว่าครั้งต่อไปเนี่ยต้องได้จริงด้วย อ่าทีนี้เวลามันมาอย่างนี้ปุ๊บนะครับเอาล่ะก็ครั้งแรกให้จริงเพื่อหลอก ถัดมาที่สองเลยก็คือ ชวนเข้าไปในไลน์กลุ่ม คือคนเราเนี่ยถ้าเป็นเดี่ยวๆนี้นะครับจะตั้งการ์ดสูงเลยจะไม่เชื่อ แต่เวลาเข้าไปในไลน์กลุ่มไปเจอจิตวิทยาหมู่ คือคนเราจะมีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ไม่ไอ้ห้าคนหกคนนั้นมันปลอมอ่าสิ
หน้าม้าหมดเลย พวกนั้นคือหน้าม้าหมดเลยคือเวลาพวกนี้เวลามาปุ๊บนะครับเวลาเราไปอยู่ในจิตวิทยากลุ่มเนี่ย คือคนเราจะมีความรู้สึกเลยนะครับว่าการทำตามคนทั่วไปทำทำตามคนส่วนใหญ่เนี่ยจะปลอดภัย
อืม
ถ้าสมมติเราโดนโกงไอ้ห้าหกคนต้องโดนโกงด้วย แต่ลืมคิดไปว่าไอ้ห้าหกคนเนี่ยคือหน้าม้าทั้งนั้นเลย นะครับทีนี้ว่ามันไปอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะเริ่มให้เราเริ่มทยอยลงทุนทีละนิดก่อน สังเกตนะครับหนึ่งแสน สามแสนแล้วก็สองแสน คือหนึ่งแสนบาทปึ้งปุ๊บเนี่ยมันมาเริ่มใส่สอง สามแสนที่สอง สามแสนที่สองทำไปเพราะอะไรเพราะว่า คือคนเราเนี่ยเวลาจ่ายเงินไปเยอะๆจะเริ่มเสียดายตังค์ เสียดายตังค์นะครับอย่างเพื่อนผมตอนนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มคิดเลยว่าถ้าเขาไม่ไปต่อ เขาเสียสี่แสน แต่ถ้าเขาไปต่อเขามีห้าสิบ ห้าสิบ คือจะเสียหกแสนหรือ จะได้กลับมาหกแสนบวกกับ ผลตอบแทน
คือกลโกงอ่ะมันก็หวังที่แค่สี่แสนนี่แหละ
ไม่จริงๆมันอยากได้หกแสนเพียงแต่ว่าเขามองเขารู้นะเขารู้จิตวิทยาคนอาจจะเอาสิ่งที่เสียไปแล้วอ่ะ มาเป็นต้นทุนในการตัดสินใจ
อืม
คือเพื่อหลอกตรงนี้ให้เราลงทุนเพิ่มแต่อย่างน้อยมันได้สี่แสนมัน happy แล้ว
อืม
แต่มันก็อาจจะฟันต่ออีกสองแสนเอาเอาให้หมดตัวเลย
อืม อืม
นะครับนี่แหละครับคือเขาเรียกว่าเป็นเนี่ยคือต้นเขาเรียกตัวนี้ว่าต้นทุนจม คือคนจะเอาเรื่องต้นทุนจมเนี่ยมาใช้ในการตัดสินใจในอนาคต
อืม
คือถ้าสมมุติเราเรารู้เลยนะสมมติเราตัดสินใจได้เลยว่าไอ้สี่แสนคือโกง คือยังไงไอ้สี่แสนมันเสียไปแล้วล่ะอย่าเอามาคิด แค่ตอนนี้ตัดสินใจต่อจะยอมเสียสองแสนเปล่า
ครับ ผมถามนิดหนึ่งผมผมฟังแล้วผมก็ โทษเก่ง โทษไม่อยากใช้คำว่ามันเลย พวกนี้ มันเอาเวลามานั่งคิดแสดงว่ามันไม่ใช่คนคนเดียวมันต้องเป็นกลุ่มมานั่ง
โอ้เป็นคำถามดีจริงๆคือตอนแรกนะครับผมก็บอกว่ามันเก่งมาก
เออ
เชื่อไหมไปอ่านพอดีตอนนั้นเคยไปอ่านบทสัมภาษณ์ของทางด้านผู้บริหารสถาบันตำรวจแห่งชาติ
ครับ
ท่านบอกเลยนะครับว่าพวกนี้ทำงานเป็นองค์กร
อืม
มีฝ่ายจิตวิทยาเลยนะ
โอ้
มีฝ่ายจิตวิทยามีฝ่ายการตลาดมีฝ่ายไอทีเลยนะ นะครับจะทำเรื่องพวกนี้เลย
ก็แสดงว่าเขารู้กันทั้งหมดเลยเนี่ยว่าเขาจะมาโกงอ่ะ
ใช่
เป็นธุรกิจที่จะโกง
คือเป็นทีมเลย เป็นธุรกิจที่ตั้งขึ้นมาเพื่อโกงเลย
โอ้
แล้วพวกนี้จะไม่สนใจเรื่องศีลธรรมจรรยาอะไรเลยทั้งสิ้น
อืม
นะครับคือเอาอย่างเดียวเลยคือขอให้ให้มันได้ตังค์ อ่าแล้วแล้วที่มันโกงอีกวิธีหนึ่งนะคืออะไรว่า
อืม
มันสร้างความน่าเชื่อถือ
อืม
อย่างเช่น สังเกตนะครับให้ส่งสลิป ส่งสลิปเข้าไปในไลน์กลุ่มเพื่อจะได้สร้างความน่าเชื่อถือว่าเฮ้ยมีการโอนเงินจริง
จะรีบปลอมบอกก็ไม่รู้
อาจจะจริงก็ได้แต่มันก็กระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาแต่แล้วมันก็มีสลิปนะของคนที่ทำภารกิจครบมีสลิปจากไอ้ตัวมิตรเนี่ย
อืม
ส่งกลับคืนมาให้นะว่าจ่ายผลตอบแทนพร้อมเงินต้นนะมีจริงนะ แต่มันก็คือกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวามันคือทีมเดียวกันหมด
อืมอืม
นะครับนี่คือการสร้างความน่าเชื่อถือ
น่ากลัวอืม
ทีนี้การสร้างความน่าเชื่อถือพวกนี้มันสร้างได้หลายวิธีอย่างเช่นถ้าเราเคยเห็นนะครับในหน้า
อืม
Facebook ก็จะเอาพวกผู้บริหาร
คนคนดังคนมีอ่า
คนดังทั้งหลายหรือเซียนหุ้น
อ่า
หรือนักร้องนักแสดง
อ๋อ
นะครับไปอ้างชื่อเขาเอารูปเขามาลงเลยหรืออ้างองค์กรเลยอย่างตลาดหลักทรัพย์เนี่ยโดนบ่อยมาก
อืม อืม
อ้างองค์กรเอาโลโก้โลโก้แบบของเหมือนจริงเลยนะ
อื
นะครับเอามาโชว์หลอกหมดเลย
ม อืม
แล้วตัวสุดท้ายเลยที่มันใช้ในการหลอกเลยคือการเร่งรัดการตัดสินใจ หนึ่งทุ่มนะ อ่า
แต่นั้นเราว้าวุ่นแล้วเงินก็เสียไปแล้วก็จะเอาไง
ใช่ ใช่เพราะแล้วยิ่งมีอะไรที่มันแบบ มันเหมือนคล้ายๆ midnight sale ถ้าคุณไม่ซื้อภายในคืนนี้คุณไม่ได้ราคานี้อะไรอย่างเนี้ย เวลามันเมื่อเริ่มมีกระตุ้นอะไรอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมีการเร่งรัดเนี่ยเขาเรียกว่าสติสัมปชัญญะเราจะจะขาดเลย จะยิ่งโดนหลอกง่าย นี่นะครับคือกลโกงของทางด้านการลงทุน
คุณผู้ชมเอ้ย นะครับนี่ผมก็เพิ่งได้ยินนะโอ้มันมีขั้นมีตอนนั่งนึกเลยว่าโอ้มันเก่งมากจริงๆอุตส่าห์นั่งทำนั่งคิดประชุมกันเลยเฮ้ยเราจะมีแพ็กเกจการโกงแบบไหน อย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับโอ้ยแจกจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งเชื่อไหมครับวันก่อนไปได้อ่านข่าวมา ขนาดแบงก์อเมริกาแบงก์หนึ่งล้มเลยนะ คือประธานแบงก์แบงก์นี้เนี่ยนะครับ แกก็โดนมิจฉาชีพโกง นี้โกงเสร็จปุ๊บแกก็ไปคุยกับลูกค้า ขอยืมตังค์ ขอยืมตังค์ลูกค้าสิบสองล้านบาทสิบสองล้านเหรียญสิบสองล้านเหรียญ แล้วจะให้ดอกเบี้ยกับลูกค้าคนนี้นะหนึ่งล้านเหรียญ ภายในหนึ่งสัปดาห์ ลูกค้าก็ถามว่าจะเอาเงินไปทำไมเยอะแยะบอกว่าเนี่ย เขาเนี่ยจะไปลงทุนในคริปโตเคอเรนซี คือทำภารกิจยังไม่ครบ ทางทางที่เขาลงทุนก็บอกต้องจ่ายอีกสิบสองล้านเหรียญถึงจะถอนเงินต้นออกมาได้ ทีนี้ตอนที่เขาไปลงทุนเนี่ยตามข่าวคือเขาเงินแบงค์ไปลงทุนอยู่ ทีนี้เหมือนกับว่าเอาล่ะเขาเหมือนกับเอาเงินแบงค์ไปลงทุนที่แบงค์เนี่ยไม่เป็นแบงค์ขนาดเล็ก มันก็มีโอกาสล้มได้ใช่ไหมครับสุดท้ายลูกค้าฟังเสร็จบอกอันนี้โกงแน่นอน โกงแน่นอนปุ๊บทางผู้บริหารแบงก์ก็ไม่รู้จะทำไง เพราะเงินอยู่ในมิจฉาชีพแล้วต้องประมาณสามสิบกว่าล้าน สุดท้ายก็เอาเงินลูกค้าจริงนะ เอาเงินลูกค้าไปลงทุนโดยที่ลูกค้าไม่รู้เรื่อง ปรากฏลูกค้ามารู้ทีหลัง แจ้งความเลย แจ้งความเลยทีนี้เงินที่หายไปทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบสี่ล้าน แบงก์ขนาดแบงก์นี้เขาจะมีทรัพย์สินอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเก้าล้าน เงินโดนโกงไปห้าสิบสี่ล้าน นะครับสุดท้ายแบงก์ล้มเลย นี่เพิ่งเกิดเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง
มันก็คล้ายกับเรื่องที่คุณสาธิตเล่าให้ฟัง
ใช่ ที่จะเล่าให้ฟัง
อันนี้คือสเกลเล็กหน่อยอันนู้นสเกลละโอ้โห
เออ แต่สเกลห้าสิบสี่ล้านเนี่ยเอาสามสิบบาทคูณเข้าไปอ่ะ พันกว่าล้านเนี่ย
อ๋อ
แล้วที่แปลกมากเลยก็คือขนาดคนที่มีความรู้ระดับนี้ ประธานแบงค์นี่คือไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะ
อืม
ยังโดนโกง
แล้วมันตามได้ไหมเส้นทางการเงินโอนไปเงิน
คือถามว่าตามได้ไหมตามได้
อ่า
แต่อย่างนี้ครับคือตามแล้วมันไม่ถึงตัวเจ้าของจริงๆ
แล้วมันตามเพื่อเอาเงินคืนก็ไม่ได้
โอกาสน้อยมากๆ
อืม
คือผมเคยนี่คือตอนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับสองสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมเองเป็นวิทยากรของทางตลาดหลักทรัพย์
ครับ
ไปบรรยายร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ
เรื่องนี้เลยนะเรื่องกลโกง
อืม
คือบรรยายอยู่สองเรื่องเรื่องกลโกงกับเรื่องของการแก้หนี้
อืม
คนไทยตอนนี้เจอปัญหาทางด้านการเงินสองเรื่องนี้หนักมาก
อืม
คืออัตราความสำเร็จที่จะตามเงินคืนได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
คือน้อยมากเพราะอะไรเพราะว่าบัญชีที่พวกเราโอนเงินเข้าไปเนี่ยเขาเรียกว่าบัญชีม้า
อืม
คือบัญชีม้าเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้เลยนะครับมิจฉาชีพ
แต่บัญชีใครก็ไม่รู้มา
ใช่แล้วมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยคือตอนนี้ที่ได้ข่าวมาเลยก็คือมิจฉาชีพเนี่ยเขาจะมีบัญชีม้าอยู่ในสต็อกเขาเนี่ยประมาณ สองหมื่น
ฮะ
สองหมื่น บัญชี ก็คือสมมุติว่าอ้าวครั้งนี้คนนี้โกง
เอาสมมติว่าผมหรือคุณสาธิต อาจจะเขาเลยมีบัญชีม้าของผมคุณสาธิตก็ได้สิ่งเงี้ย
อ๋อไม่ครับเขาส่วนใหญ่เขาจะจ่ายเงินให้
โดยที่ผมไม่รู้หรอก อ๋อซื้อซื้อ
คือ ซื้อเลยก็คืออย่างเช่นสมมุติจ้างเปิดบัญชีห้าร้อยบาท
ซื้อชาวบ้าน
ซื้อชาวบ้านทั่วไป
อืม
ชาวบ้านก็ไม่รู้เรื่องอะไรบอกอยู่ๆมีคนมาเงินให้ห้าร้อยบาท ก็เปิดบัญชีให้แล้วก็เอาบุ๊กไปเลย
อืม
นะครับเอาบุ๊กไปเลยเซ็นถอนเงินให้หมดทุกอย่างคุณเอาไปเลย
อืม อืม
ไอ้นี่อยากไปถอนอะไรก็แล้วแต่ ได้เงินมาห้าร้อย
อืม
คือชาวบ้านเขาก็ไม่ได้มีความรู้ไม่รู้ว่าเขาจะติดคุกได้นะคือบัญชีม้าเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมีกฎหมายออกมาแล้ว
อืม
ถ้าจับได้นะครับว่าคุณเป็นบัญชีม้าเนี่ย คุณติดคุกสามปีเลยนะ
หมายถึงว่าเราเป็นชาวบ้านเนี่ยนะ
ใช่
มีคนมาหลอกให้เราเปิดบัญชี
อืม
เราเองเจ้าของบัญชีนะโดนเลย
โดนเลย
อืมนะคุณผู้ชมนะรู้นะชาวบ้านถ้าเกิดใครไม่ใช่ชาวบ้านหมายถึงว่า คุณผู้ชมที่ไม่ค่อยได้ติดตาม เขาเรียกอะไรสื่อเดี๋ยวนี้มันโอ้มันอะไรเยอะแยะนะถ้าได้ดูรายการนี้นะครับ
ครับ
ใครจะมาบอกผมให้ห้าพันเปิดบัญชีให้หน่อยอะไรก็ไม่เอานะครับอย่าเอา
อย่าเอาเลยแต่แต่ตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะจับสังเกต
นะครับ
ว่าเราจะโดนโกงเปล่า จุดสังเกตใหญ่มากๆอันนึงเลยนะ ถ้าเขาให้เราโอนเงินเข้าไปในบัญชีบุคคลธรรมดา ร้อยเปอร์เซ็นต์ โกงแน่นอน คือถ้าเราสังเกตนะครับอย่างเวลาพวกพวกมิจฉาชีพหลอกเราจะแบบว่ามาจากสรรพากรบ้างมาจากปปงบ้างนะครับแบบหรือว่าจากทางด้านของป้องกันยาปราบปรามยาเสพติดบ้าง คือจะมาจากพวกนี้อ่ะ คือพวกนี้เป็นองค์กรหมดเลยแต่เวลาเราโอนเงิน กับ
เป็นเป็นบุคคล
เป็นบุคคล ทำไมไม่ใช่เป็นโอนเป็นโอนเงินเข้าไปที่องค์กรพวกนี้ล่ะ
อืมอัน องค์กร เช่นบริษัทเช่นอะไรอ๋อ
อ่าใช่ คือเนื่องจากว่าในการเปิดบัญชีแบงค์เนี่ยถ้าเป็นในรูปของนิติบุคคลเนี่ย
อืม
คุณจะต้องมีหลักฐานเยอะอย่างเช่นหนังสือบริคณห์สนธิหนังสือรับรองบริษัทต้องมีอายุไม่เกินกี่เดือนกี่เดือนต้องมีบัตรประชาชนของกรรมการที่มีอำนาจอะไรต่างๆนะครับโอ้ยมีเยอะ
อืม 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 อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยโดยทั่วไปเลยเนี่ยถ้าเป็นการโกงในชื่อบริษัทเลยเนี่ยหมายถึงบัญชีที่โอนเข้าเกิดน้อยมาก แต่ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเมื่อไหร่เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาวะอันนี้ฟังแล้วนึกถึงเคยเคยได้ข่าวที่ว่าขนาดโบรกเกอร์เองยังโดนโกงเอง
ใช่ครับ
ที่ว่ามีข่าวในในตลาดหลักทรัพย์เรา
มีมีเยอะ
ใช่ไหมฮะ
คือของโบรกเกอร์ตอนนั้นที่โกงเนี่ยก็มีหลายคดีหลายเคสที่เกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นมีบริษัทหนึ่งที่เป็นบริษัทที่เรียกว่า อันนั้นขอจริงๆมันก็เป็นข่าวแล้วล่ะนะครับที่แบบว่า
ไม่ต้องเอ่ยชื่อบริษัทก็ได้ฮะ
ใช่ครับที่เขาแบบใช้วิธีว่า ปั่นหุ้นขึ้น
อ๋อที่ที่ตามจับกันอยู่ที่เป็นหลายพันโอ้เป็นหมื่นล้านแล้วมั้ง
เป็นหมื่นล้านนั่นก็อีกบริษัทหนึ่งอันนั้นคือโกงบัญชีเลย
อ๋ออ๋อเดี๋ยวก่อน อ๋อ
ครับ อันนั้นโกงบัญชีเลยเนี่ยเนื่องจากว่านั้นเนี่ยทุกคนโดนหมด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกองทุนบริษัทนักลงทุนสถาบันหรือนักลงทุนรายย่อยโดนหมด
ครับครับครับ
นะครับเพราะว่าเขาเขาก็มีสตอรี่สวยๆเลยว่าเขาจะเอาเงินไปทำอะไรบ้าง
ครับ
เนี่ยว่าธุรกิจจะกำไรมากน้อยแค่ไหนดูงบการเงินกำไรดีมากเลยแต่จริงๆโกงบัญชีหมดเลย
ครับ นี่เราคุยกันได้เรื่องเดียวเองนะเนี่ย <laughs> เขาบอกเลยสองสามนาทีเอางี้เดี๋ยวเออ เอาว่านี่คือใหญ่ที่สุด
ครับ
น่ากลัวที่สุด
ใช่ครับ
สำหรับพวกที่เขาเรียกธุรกิจขนาดใหญ่หรือว่าคนที่จะเล่นกับเงินเยอะๆโลภเยอะอ่านี่อันที่หนึ่งนะอันที่สองมีอะไรบ้างฮะ
อ่า คืออีกอันหนึ่งที่อยากจะกล่าวเตือนกันนะครับแต่แต่อาจจะต้องใช้เวลาเยอะเลยก็คือเรื่องของกลโกงซื้อของออนไลน์
ไม่เป็นไร อยู่กับผมอีกสัปดาห์แล้วกัน
ได้ครับได้คือการซื้อของออนไลน์
<laughs> ครับครับ
คือเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยคนนิยมซื้อของผ่านออนไลน์เยอะ
ครับ
นะครับมันก็จะมีกลโกงของการซื้อของออนไลน์แล้ววิธีสังเกตเลยว่าเราจะป้องกันตัวเองยังไง
ครับ
ว่าไอ้ที่เราจะซื้อของเนี่ยมันไม่โกงนะ
อืม
อ่ามันก็จะมีวิธีในการป้องกันนะครับ
อืมอืม
คืออย่างน้อยเนี่ยถามว่าป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ไม่ถึงร้อยหรอก
ครับ
นะครับเพราะว่าคือพูดง่ายๆว่าคนเลวมันก็มีอยู่ในสังคมมันแหละแต่มันก็ช่วยป้องกันเราได้อย่างน้อยก็สักประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็โอเค
ครับ ใช่ครับใช่
อ่าโอเคครับแล้วก็
ครับเดี๋ยวก็ถ้ามีโอกาสก็จะเล่าให้ฟังว่าซื้อของออนไลน์เนี่ยเราจะโดนโกงได้ยังไงบ้าง
งั้นเราสัปดาห์หน้าเนาะ
ได้ครับ
เดี๋ยวครับสัปดาห์นี้เอาหน่อยครับฝากคุณผู้ชมนิดนึง
ได้ครับก็ที่เล่าให้ฟังนะครับก็คือเริ่มต้นนะครับของการกลโกงทางด้านการลงทุนคือกลโกงทางด้านการลงทุนเนี่ยมันเป็นกลโกงที่อาศัยความโลภ นะครับว่าเราอยากได้นะครับตรงจุดนี้ แต่จริงๆในเรื่องของกลโกงเนี่ยมันใช้จิตวิทยาเราหลายเรื่องนะครับอีกอย่างหนึ่งที่จะเจอบ่อยเลย ก็คือที่ใช้เรื่องของความกลัว เพราะเรากลัวเราเลยโดนโกงเพราะเราโลภเราก็เลยโดนโกงและอีกอย่างอันสุดท้ายเลยก็คือเพราะเราไม่รู้เราก็โดนโกงด้วยเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นนี่นะครับคือสามเรื่องที่ เป็นเรื่องที่เราเองก็เป็นกันอยู่แหละปกตินะครับทั้งความกลัวความโลภความหลงและไม่รู้เรื่องอะไรนี้โดนหมดอยู่เราเป็นอยู่แล้วในปกติ แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเราไม่ระวังตัวเนี่ย มันจะทำให้เราเสียหลายๆอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องครอบครัว
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวติดตามผมกับคุณสาธิตนะครับบวรสันติสุทธิ์ได้นะครับในสัปดาห์ต่อไปนะครับ ในประเด็นที่หมดตัวแน่ถ้าไม่ทราบถึงสิบห้ากลโกงแต่ผมเชื่อว่าผมคงพูดได้ไม่ถึงสิบห้ากลโกงแน่ในในแต่ละตอนนะครับเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปผมจะให้คุณสาธิตสรุปประเด็นหลักๆนะครับที่พอที่เราจะมีภูมิคุ้มกันเพื่อเอาไปใช้ในการป้องกันตัวเองนะครับวันนี้นะครับผมและคุณสาธิตบวรสันติสุทธิ์นะครับนักวางแผนการเงิน CFP นะครับและทีมงานรักเมืองไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกับเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ